รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนะครับกับผมเอิร์ธอติคุณอรุณโภคาธรเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเอิร์ธก็จะพาคุณผู้ชมไปสร้างฝันสร้างแรงบันดาลใจดีๆนะครับกับคนนี้เลยครับเขาเป็นกูรูด้าน boutique hotel นะครับคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องธุรกิจเนี่ยยิ่งห้ามพลาดเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยตามเอิร์ธมาเลยดีกว่าครับ
ผมวรพันธ์คล้ำไพบูลย์เจ้าของสามเสน Five Lodge และโครงการเปลี่ยนบ้านเก่าเป็นบูติคโฮเทลครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับแหมวันนี้รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงของเราเนี่ยอาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนะครับอาจจะดูเก๋ๆชิคๆมากขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่สามเสน 5 Lodge นะครับโรงแรม boutique hotel แสนเก๋นี่เองนะครับเพื่อมาคุยกับคุณขิงวรพันธ์ค้ามไพบูลย์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ให้คุณขิงเนี่ยได้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนนะครับ
ครับผมก็วรพันธ์คล้ำไพบูลย์นะครับ ผมทำโรงแรมขนาดเล็กที่ชื่อว่าสามเสน Five Lodge นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่เราปรับมาจากโรงรถ โรงรถขนาด 20 ตารางวาเท่านั้น
อ๋อโอ้โหที่นี่คือเคยเป็นโรงรถมาก่อนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ แล้วเราก็เป็นสถาปนิกชื่อว่าSuper Green Studio นะครับ ทำงานแนวประหยัดพลังงานนะฮะ แล้วก็
อืม
ผมยังเป็นคนที่สอนให้คนทำธุรกิจ boutique hotel ด้วย เราเปิดคอร์สที่ชื่อว่าเปลี่ยนบ้านเก่าเป็น
ครับ
boutique hotel ครับ
ครับโอ้โฮก็เรียกได้ว่าเป็นทั้งครูแล้วก็เป็นทั้งนักธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
อยากจะให้คุณผู้ชมได้มาเห็นที่นี่นะครับคือมันดูไม่ออกเลยว่าเคยเป็นโรงรถมาก่อน
ใช่ฮะใช่
คืออยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า
อืมๆ
คำว่า boutique hotel เนี่ยมันต่างจาก hotel ปกติยังไงครับ
ได้ครับ คือโรงแรมเนี่ย ทั่วๆไปนะครับเขาเรียกว่าขาย lodging lodging ก็คือห้องกว้างนะครับแอร์เย็นมียาม 24 ชั่วโมง
อื
นะครับขายความสะดวกสบายต่างๆนะครับแต่ว่าที่พักแบบบูติกเนี่ย
ม ครับ
จุดเด่นก็คือขายประสบการณ์ในการเข้าพักนะครับประสบการณ์ก็คือ การอยู่ในพื้นที่ชุมชนการได้กินอาหารแปลกๆใหม่ๆ นะครับการได้เดินทางท่องเที่ยวไปในทำเลที่ห่างไกล
อ๋อ ครับ
นะครับดังนั้นจะเห็นว่า บูติกเนี่ยช่วยเปิดพื้นที่ใหม่ๆทางด้านการท่องเที่ยว นะครับเราสามารถทำ boutique hotel ในทำเลที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยมีใครไปได้นะครับที่ offer ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้าที่มาพัก
ก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ในทำเลที่ทำเลธุรกิจทำเลชุมชนหรือเปล่าหมายถึงว่าทำเลที่เขาค้าขายกันปกติแต่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้
ถูกต้อง ใช่ที่คุณสามารถเสนอประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้กับลูกค้าได้
อ๋อ
ผมยกตัวอย่างประสบการณ์นะเช่น โรงแรมบูติกระดับโลกบางแห่งเนี่ยอยู่ในย่านเสื่อมโทรมที่อาจจะเรียกได้ว่าสลัม อยู่ในโกดังเก่าอยู่ในโรงสีเก่าสะพานปลาเก่า อยู่ใกล้วัดอยู่ในย่านที่คล้ายๆแฟลตดินแดงนะฮะในปืระเทศที่หนาแน่นเนี่ยบางแห่งนะฮะ
ครับ อ ม
boutique hotel นะครับไปเช่าฟลอร์บางฟลอร์ของแฟลตที่คล้ายๆแฟลตดินแดงบ้านเราเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วก็เปิดเป็นที่พักแบบบูติก นั่นเนี่ยอย่างในบราซิลในเมืองริโอเนี่ยก็มีสลัมมีโปรเจกต์ที่ชื่อฟาเวล่าซึ่งเป็นการเปลี่ยนบ้านหลายๆหลังในสลัมเนี่ยให้เป็นที่พักเก๋ๆ
โอ้โฮแสดงว่าคือไปเพื่อที่จะไปเอาประสบการณ์หรือวัฒนธรรมชุมชนที่นั่นเลย
ถูกต้องครับหรือบางทีอาจจะเป็นทำเลที่อยู่ในธรรมชาติไกลๆก็ได้
ครับ
นะครับถ้าในเคสเมืองไทยก็ต้องยกพูดถึงบ้านไร่ไออรุณ นะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง
ครับ
นะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยเป็นสถาปนิกนะครับแล้วก็กลับไปทำเรียกว่าฟาร์มสเตย์ในบ้านของเขาที่บ้านนอก นะครับห่างไกลออกไปประมาณจากอำเภอเมืองประมาณ60กิโล
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ขายประสบการณ์การใช้ชีวิตในฟาร์มอยู่ในบ้านสวน นะครับซึ่ง
อืม
จุดดีของ boutique hotel ที่สำคัญข้อหนึ่งก็คือ boutique hotel เนี่ยสามารถเปิดพื้นที่ใหม่ๆสำหรับการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับสามารถทำให้คนที่มีทำเลที่ห่างไกลทำให้ชาวบ้านที่มี พื้นที่เกษตรกรรมหรือคนที่อาจจะมีพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ย
อืมมีธุรกิจขึ้นมาได้
แล้วเปลี่ยนมาเป็นที่พักได้มีรายได้ได้
อืม
นะฮะ
ครับผมเรียกได้ว่าเหมาะกับยุคสมัยนะ
เหมาะมากครับ
ที่สมัยนี้เนี่ยคนเราแค่ไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปลง Instagram นี่เขาก็พึงพอใจแล้วนะ
ถูกต้องครับเพราะปัจจุบันเนี่ยคนต้องการหาที่พักใหม่ๆ
ครับ
นะครับไม่มีใครแล้วครับที่อยากจะไปนอนที่พักแบบเดิมๆ
อืม
ทุกคนอยากจะหาความแปลกใหม่ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ถ่ายรูปโชว์เพื่อนทั้งนั้น
ครับ เหมือนว่าเราไปเที่ยวทั้งทีเราก็ต้องเก็บเกี่ยวอะไรมาให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างที่สามเสน
ใช่ครับ
Five Lodge นี่
อืม
มีประสบการณ์อะไรให้ผู้ที่มาเข้าพักบ้างครับ
โรงแรมของเราเนี่ยเราตั้งอยู่ในย่านชุมชนของซอยสามเสนนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นชุมชนที่เก่าแก่ที่สุดอันหนึ่งของกรุงเทพ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีความเป็นชุมชนแท้ๆค่อนข้างจะมากนะครับยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ นะครับฝั่งตรงข้ามเราก็มีวัดดังนั้นทุกเช้าเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะถูกปลุกโดยเสียงสวดของพระ
อ
ทำวัตรตอนืเช้าซึ่ง
ม
โรงแรม standard อาจจะมองว่าเป็นเสียงน่ารำคาญ นะครับแต่ด้วยวิธีคิดของบูติกเนี่ยเรามองว่าสิ่งนี้เป็นจุดขาย
อืมครับ
นะครับหรือว่ารอบๆที่มีบ้านชาวบ้านมีชุมชนต่างๆเนี่ย โรงแรมของเราเนี่ยสร้างการกระจายรายได้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารนะครับ เรื่องการจ้างงานการซักผ้าการทำความสะอาดเป็นไกด์ นะครับหรือว่าการกระจายรายได้ให้กับ เรือ
ครับ
นำชมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ปลายซอย
ครับผม
นะฮะครับ
งั้นแสดงว่าอย่างอาหารของที่นี่เนี่ยก็ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับเมนูเด็ดของเราก็คือโรตีกับไข่ลูกเขยซึ่งเป็นเมนูที่ผมค้นพบโดยบังเอิญตอน
อ้อ
ไปชอปปิงที่ตลาดบางลำพูตอนเช้า
ตลาดที่ไหนนะครับ
ตลาดบางลำพูครับ
อ๋อตลาดบางลำพ
ใชู่ครับคือเวลาเราทำธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยเราต้องมีการmanage แบบ low cost ตัด fixed cost ให้หมดนะครับ fixed cost ด่านหนึ่งก็คือเรื่องอาหาร
ครับ ครับ
นะดังนั้นแทนที่เราจะมีแม่ครัวมี store food เนี่ยเราก็ใช้วิธีซื้อหรือเลือกอาหารที่ดีในชุมชนเนี่ยมาเสิร์ฟให้กับลูกค้า
อ
ทำให้เราได้ค้นพบเมนูอย่างโรตีไข่ลูกเขยครับ
ืม นอกจากจะใหม่แล้วก็ต้องรับรองว่าเราทำของดีให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนอย่างงี้ครับเป็นยังไงครับคุณผู้ชมนี่แค่เริ่มต้นก็น่าสนใจขนาดนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวของ
ใช่ครับ
Boutique Hotel ได้มากขึ้นกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วพบกันช่วงหน้านะครับ
เรามีเงินแล้วก็เวลาจำกัดใช่ไหมครับเราต้องถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรที่มันเกิดผลลัพธ์ที่มีความยั่งยืนได้
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กสทช Call Center 1200 โทรฟรีมีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน หรือติดต่อสอบถามผ่านช่องอื่น ๆ ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทาง SMS ทางแฟกซ์ทางเว็บไซต์ และทางไปรษณีย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีข่าวสารดีๆมาฝากกันค่ะด้วยทางสำนักงานกสทช.มีมติเห็นชอบรายงานผลการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมย่าน 1,800 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งจะนำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปค่ะโดยสาระสำคัญของหลักเกณฑ์การประมูลคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ครั้งนี้ได้มีการปรับปรุงแก้ไขหลังจากการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชนทั่วไปทั้งเรื่องอายุของใบอนุญาตผู้รับใบอนุญาตราคาและที่สำคัญก็คืออัตราค่าบริการค่ะที่เมื่อเปิดให้บริการแล้วอัตราค่าบริการทั่วไปจะต้องถูกลงกว่าอัตราค่าบริการเฉลี่ยของอัตราค่าบริการ 3G บนคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันและต้องมีแพ็กเกจพิเศษที่มีราคาถูกกว่าปกติสำหรับผู้มีรายได้น้อยผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสค่ะ ซึ่งนายถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือเลขาธิการกสทช.ก็ได้กล่าวถึงการประมูลคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ว่าร่างหลักเกณฑ์การประมูลคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมกสทช.ในครั้งนี้ เป็นร่างที่สร้างดุลยภาพในการใช้คลื่นความถี่ การแข่งขันในอุตสาหกรรมโทรคมนาคม เน้นผลประโยชน์รัฐ และคุ้มครองผู้บริโภคเป็นหลักค่ะ และนี่คือข่าวสารดีๆที่อีฟนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกสทช.ด้วยค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆแบบไหนอย่างไร กลับมาติดตามชมกันได้ในฝันให้ไกลไปให้ถึงเวลาเดียวกันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
จะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับมาพูดคุยกันต่อกับคุณขิงวรพันธ์คล้ามไพบูลย์นะครับผมกูรูด้าน boutique hotel อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับครับคุณขิงครับถ้าสมมติว่าอยากจะเริ่มธุรกิจการทำ
ครับ
boutique hotel เนี่ยเราต้องเริ่มต้นที่ตรงไหนครับ
อย่างแรกก็คือเรื่องทำเล นะครับปกติเราทำธุรกิจเนี่ยเราอยากหาทำเลที่ดีที่สุด
ครับ
ถูกต้องไหมครับแน่นอนทุกคนทำโรงแรมเนี่ยเราอยากจะได้ที่ตรงสี่แยก
อืม
ใกล้ตลาดใกล้รถไฟฟ้าถูกต้องไหมครับแต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือ
คนเยอะๆ ครับ
ทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถมีทำเลแบบนั้นได้
ครับ
และประเด็นที่สำคัญซึ่งเป็นข้อเท็จจริงอีกอย่างก็คือว่าโรงแรมที่ตั้งอยู่ในทำเลแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ success ทุกโรงแรมนะครับ
ครับ
ถูกต้องไหมครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ฟังก็คือว่า คุณกลับต้องหา ทำเลที่คุณมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่มาสร้างจุดขายให้เกิดเป็นจุดเด่นแล้วก็ขายสิ่งนั้นขึ้นมา
อืม
นะฮะแปลว่ามุมมองเรื่องการลงทุนบูติกเนี่ยมันไม่ได้สำคัญว่าคุณจะไปลงทุนที่ไหนนะครับแต่มันสำคัญที่ว่า ของที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
คุณจะใช้ประโยชน์มันอย่างไรให้ได้สูงสุด
อืม
ดังนั้นข้อแรกคือเมื่อคุณมีทำเลไม่ว่าดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยคุณต้องรู้ไว้เลยว่ามันสามารถทำธุรกิจที่พักแบบบูติกได้ทั้งนั้นอันนั้นคือข้อแรกนะครับ
อืม
ข้อ2ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการสร้างจุดขาย
ครับ
นะครับไม่ว่าทำเลจะอยู่ใกล้หรือไกลยังไงก็ตามเนี่ยคุณต้องมีจุดขายที่ยอดเยี่ยม นะครับจุดขายยิ่งอยู่ไกลเนี่ยจุดขายยิ่งต้องมีความชัดเจน
ยิ่งต้องอ๋อ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับปรากฏว่าโรงแรมที่ยิ่งอยู่ไกลนะครับการที่โรงแรมอยู่ไกลเนี่ยแปลว่าคุณตั้งอยู่ในทำเลที่ห่างไกล นะครับแปลว่า กำไรก้อนแรกที่คุณได้เนี่ยมันได้มาจากการที่คุณมีทุนเรื่องที่ดินที่ต่ำ ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
และคุณสามารถสร้างจุดขายที่ดีได้แปลว่าอันนี้แหละคือ Key Success ที่สำคัญของธุรกิจ
ก็คือว่าเรื่องทำเลเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแต่ว่าเราจะต้องสร้างจุดขายเพื่อดึงดูดลูกค้าอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
มันความเสี่ยงมันสูงไหมครับ
ความเสี่ยงมีแน่นอนครับแต่ว่ามุมมองของธุรกิจนี้อยู่ที่ว่าไม่ใช่ตรงที่ว่าคุณจะลงทุนที่ไหนนะฮะแต่อยู่ที่ว่าของที่คุณมีอยู่แล้ว คุณจะทำอย่างไรให้เกิดมูลค่าสูงสุด
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณเป็นคนบ้านนอก คุณมีที่นา ที่คุณกลับไปบ้านปีละหน นะฮะ คุณมีบ้านอยู่ใน สลัม บ้านอยู่ในแฟลตดินแดง นะครับคุณกลับจะต้องเรียนรู้วิธีสร้างจุดขายและเอาสิ่งเหล่านี้ มาขายให้ได้
อืม
อันนี้คือการเปลี่ยนเกมธุรกิจอันนี้คือคุณค่าของโมเดลธุรกิจ boutique hotel
อืม
มันแปลว่าอะไรแปลว่า ทุกคนในประเทศนี้เนี่ย สามารถจะเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ได้ถ้าคุณรู้จักการสร้างจุดขาย นะครับแล้วก็โรงแรมหลายแห่งในโลกที่พักหลายแห่งในโลกเนี่ยได้พิสูจน์แล้วให้เห็นแล้วว่า ถ้าจุดขายดีจริงเนี่ยใครๆก็จะไป นะครับอันนี้เป็นการสร้างโอกาสให้กับคนจำนวน
ครับ
มากในประเทศนี้ ให้เป็นเจ้าของกิจการ
อ๋อ ครับผม
นะครับตรงกันข้ามนะฮะถ้าเรามองด้วยโมเดลแบบเก่าเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำคือต้องหาเช่าที่แพงๆนะครับต้องมี จำนวนห้องมากๆถึงจะคุ้มทุนแต่สิ่งที่ผมอยากจะถามคือว่าจะมีสักกี่คนในประเทศนี้ที่มีโอกาส
ครับ
ลงทุนแบบนั้น
อืม
นะฮะจะดีกว่าไหมครับถ้าประเทศของเราเนี่ย มีช่องทางการลงทุนมีโมเดลธุรกิจที่คนจำนวนมากเนี่ย เป็นเจ้าของได้ถ้าเกิด บ้านหนึ่งหลังในซอยสร้างรายได้ได้ นะฮะ ชุมชนต่างๆเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมาย
อย่างการทำฟาร์มสเตย์แบบที่ไกลๆก็คือถือว่าเป็น
ครับ
boutique hotel เหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างงี้คือเขาสร้างจุดขายด้วยความที่เขาอยู่ไกลยังไงครับ
การที่ให้คนเมืองไปใช้ชีวิตแบบชนบท กินอาหารที่สะอาดสูดอากาศที่บริสุทธิ์
โอ้แค่นี้ก็น่าไปแล้ว <chuckles> ครับ
ถูกต้องฮะ แล้วก็การที่คนได้มีโอกาสไปยังพื้นที่ที่ไม่เคยได้ไปเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการเดินทางนะครับผมยกตัวอย่างที่พักแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับชื่อว่ามนต์ลอเซนโยคะ นะครับเป็นบ้านที่มีห้องนอน3ห้อง นะครับอยู่ในย่านดอนเมือง นะครับเป็นคนที่มาเรียนกับเราเดิมเนี่ยเขาบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะปรับปรุงบ้านเขามีงบล้านหนึ่งนะฮะแต่เมื่อเขาเปลี่ยนเป็น
อืม
boutique hotel เนี่ยสิ่งที่เขาได้ก็คือว่า บ้านพักเปลี่ยนโครงสร้างจากรายเดือนมาเป็นรายวัน
อ
นะครับตกแต่งด้วยงบประมาณเท่าเดิม1
ืม
ล้านบาท นะครับแล้วก็สร้างจุดขายโดย ให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วยบริการ นะฮะมีน้องๆสอนโยคะ นะครับอยู่ในย่านดอนเมือง นะครับตอนแรกเขาเข้าใจว่าคนที่มาพักที่นี่เนี่ย จะเป็นคนที่ทรานสิตดอนเมือง
ครับ
นะครับแต่ว่าเมื่อเปิดแล้วปรากฏว่าไม่ใช่นะ กลับเป็นคนที่จะมาเที่ยวในกรุงเทพนี่แหละแต่ชอบการนั่งรถไฟ
อ๋อ
เห็นไหม คนที่มาจากประเทศ ไกลๆเราเนี่ยชอบนั่งรถไฟจากย่านดอนเมืองแล้วดูชีวิตจากดอนเมืองเนี่ย เข้ามาที่หัวลำโพง
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของจุดขายของที่พักที่ชื่อว่ามอนลอดจ์
นอกจากจะคิดนอกกรอบได้แล้วก็ยังทำธุรกิจแบบ SME ได้ด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ
ใช่ครับ
Boutique Hotel ไปเยอะอยู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเคล็ดลับการใช้ชีวิตของคนที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างคุณขิงดีกว่านะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
อือฮึ แขกนะฮะถ้าแขกเนี่ยเกิดมาทำไอทีคนจีนเกิดมาค้าขายยิวเกิดมาค้าเงินคนไทยก็เกิดมาเพื่อทำธุรกิจบูติกโฮเทล นะฮะจะมีกี่อาชีพกันที่ พระเจ้าหรือสวรรค์เนี่ยสร้างให้มนุษย์เราทำอาชีพนี้นะฮะ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สำนักงานกสทช มุ่งเข้าสู่ยุคดิจิตอลคอมมูนิตี้นำพาประเทศไทยยกระดับสู่สังคมการสื่อสาร ยุคดิจิตอลสมบูรณ์แบบภายในปี พ.ศ. 2563 โดยผลักดันทุกโครงการสร้างด้านการสื่อสาร เพื่อเป็นพื้นฐานรองรับเศรษฐกิจดิจิตอล
จะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงแล้วนะครับยังคงพูดคุยอยู่กับคุณขิงนะครับผมกูรูด้าน boutique hotel ของประเทศไทยนะครับผมอยากจะถามว่าการที่คุณขิงเนี่ยมีทั้งธุรกิจส่วนตัวก็คือการทำ
อืม ครับ
boutique hotel เนี่ยแล้วก็เป็นนักพูดสัมมนาหรือว่าเป็นคุณครูเนี่ย
ครับ
การที่เราทำหลายๆอย่างแบบนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งเลยล่ะ
อือฮึ
เรามีเคล็ดลับการใช้ชีวิตยังไงครับ
โฟกัสครับ
โฟกัส
โฟกัสทำอย่างเดียว จริงๆผมอาจจะดูเหมือนทำหลายอย่างนะแต่ผมพูดเรื่องเดียว
อืม
คือผมพูดเรื่อง boutique hotel แต่บางทีมันก็พูดผ่านการสัมมนา
อา
พูดการผ่านการทำหนังสือ
ครับ
พูดผ่านการทำที่พัก หรือพูดผ่านการทำอาชีพสถาปนิกออกแบบโรงแรมแต่ว่ามันพูดอยู่เรื่องเดียวเท่านั้น
ครับ
นะครับผมว่าโฟกัสเป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่าเวลาเรามีสั้น นะฮะเราควรจะรู้ว่าเราจะใช้เวลาที่เหลือในชีวิตของเราเนี่ยทำเรื่องอะไร
ครับ
นะฮะ
อ๋อคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าคุณขิงเนี่ยจบการศึกษามาจากคณะสถาปัตยกรรม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ช่วยเหลือในการทำธุรกิจ Boutique Hotel ด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้มากเลยครับเพราะว่าการเรียนสถาปัตย์เนี่ยสอนให้เราได้คิดนะฮะ
ครับ
แล้วก็สอนให้เราแยกแยะออกว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็น ความงามแบบเปลือกๆหรือความงามที่เป็นความจริง ถ้าเราแยกสิ่งนี้ออกได้เนี่ยเราจะเลือก
อืม
ลงทุน หรือเลือกทำหรือเลือกตกแต่งสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างเนี่ย เรามีเงินแล้วก็เวลาจำกัดใช่ไหมครับเราต้องถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรที่มันเกิดผลลัพธ์ที่มีความยั่งยืนได้
ครับ
นะครับการตกแต่งก็เหมือนกันถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ยเราอาจจะตกแต่งในสไตล์ที่ปีหน้าก็เชยแล้ว ซึ่งแน่นอนสำหรับนักลงทุนขนาดเล็กมีเงินน้อยมันไม่ใช่เรื่องดี
ครับ
นะครับเราต้องสามารถแยกให้ออกว่าอะไรที่เราตกแต่งแล้วมันเป็นความงามในระดับสัจธรรม
โอ้โฮ
แล้วมันอยู่สวยงามไปอีก10ปี
ครับ
ถูกต้องไหมครับเพราะแน่นอนเราไม่อยากจะทำแล้วปีหน้าโอ้โฮก็เชยแล้ว
ครับ
นะฮะ
แล้วความงามอันเป็นสัจธรรมนี่มันคืออะไรยังไงครับ
ก็คือความงามที่เกิดจากความจริงไงครับ เกิดจากความจริงเกิดจากชีวิตคนจริงๆการใช้งานจริงๆ
อ๋อ
ที่มันอยู่เหนือ ความแตกต่างทางด้านความเชื่อศาสนาหรือประเพณี
ครับคือเราต้องเวลาเราจะทำอะไรเราก็มองให้มันลึกมองให้มันไปถึงอนาคตด้วย
ถูกต้องผมยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ ความรัก ความรักเนี่ยเป็นความงามที่เป็นความจริงนะ Boutique Hotel เนี่ย ขายประสบการณ์ที่เป็นความจริงเช่น ขายประสบการณ์การอยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์ ในพื้นที่ที่แตกต่าง ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เฮ้ยคุณกินข้าวของชาวนามาทั้งชีวิตเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่ผลิตข้าวให้คุณเนี่ย
อืม เขาอยู่ยังไง
เขาใช้ชีวิตอย่างไร อันนี้คือความงามในระดับความจริง
อา
แต่ถ้าโรงแรมทั่วไปคุณขายความงามระดับแผ่นกระดาษ ระดับที่ต้องเปลี่ยนทุกๆ5ปี
เออจริงๆด้วยนะการที่เป็น Boutique Hotel หรือว่าเป็น Hostel เล็กๆเนี่ย
ครับ
ก็คือการที่มีคนเขาอยู่อาศัยอยู่ในที่นั้นจริงๆแล้วพอเรามาพักอาศัยบ้างเนี่ยเราก็จะรับรู้ถึงความเป็นอยู่ของเขาจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
การที่คุณขิงทำอะไรแบบนี้นี่คือเรียกได้ว่าเป็นความสุขในชีวิตของคุณขิงใช่ไหมครับ
อือฮึ ถูกต้องครับคือผมเชื่อว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไรบางอย่างนะทุกคนนะครับ สำหรับผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าประเทศนี้ต้องการการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับแล้วก็เราเติบโตมาใน generation ที่คนแก่ทุกคนบอกว่ารอคนรุ่นต่อไปมาทำเถอะ สำหรับผมเป็นสิ่งประโยคที่เรารับไม่ได้นะครับ นะครับผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ต้องเกิดในรุ่นของเรา
ทำอะไรทำเลย
และต้องเกิดด้วยมือของเราด้วย
ครับ
มันทำให้คนที่มีเงินน้อยนะครับ
อืม
ในพื้นที่ใดๆก็ตามเนี่ยเขามีโอกาสมีธุรกิจ นะครับและที่สำคัญเนี่ยมันทำให้ครอบครัวเนี่ยได้อยู่ด้วยกันได้
อืม
เห็นไหมครับปัจจุบันกรุงเทพหรือเมืองใหญ่เนี่ยมีแต่คนอยากจะเข้ามานะครับแล้วก็ ชนบทหรือบ้านนอกอะไรต่างๆก็ทิ้งร้างอันนี้ไม่ใช่การพัฒนานะครับเราเห็นว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีการกระจายรายได้กระจายความเจริญอย่างเท่าเทียมกันคุณมีบ้านนอกคุณมีทุนอะไรคือทุนของคุณคือที่ดิน คือการมีระบบสังคมมีการมีครอบครัวมีอะไรที่มันเหนียวแน่น
อื ม
แต่คุณกลับทิ้งทุนสิ่งนี้เสียแล้วคุณก็ไปทำมาหากินในเมืองใหญ่ แล้วสิ่งที่คุณได้คืออะไรฮะคุณกลับมาอายุ60คุณมีบ้าน1หลัง มีรถ1คันแต่ทุนที่คุณมีทั้งชีวิตคุณทิ้งมันไปเลยนะฮะ
ก็คือ Boutique Hotel เนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆแต่ที่จริงมันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน
ถูกต้องฮะและ
ครับนี่คือเหตุผลที่คุณขิงไม่ได้ขยายสาขาหรือเปล่าครับ
ใช่ฮะตอนเราเปิดโรงแรมแล้วมัน success เนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะเราต้องมาคิดว่าเราจะทำยังไงกับมันต่อ คำถามแรกของผมคือถ้าผมขยายห้องพักจาก3ห้อง เป็น10ห้อง เป็น30ห้องแล้วยังไงต่อ มันสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าไม่เลยนะฮะในโลกนี้เนี่ยก็มีคนที่มีโรงแรม30ห้อง ผมเชื่อว่าหลายล้านคนนะฮะ
อืม
มีคนมีโรงแรม300ห้องก็เชื่อว่าหลายล้านคน มีโรงแรม 3,000 ห้องผมก็เชื่อว่าหลายล้านคน
ครับ
มีโรงแรมล้านห้องผมก็เชื่อว่าหลายล้านคนแล้ว so what ล่ะฮะ ผมต้องเลือกงานที่ผมสร้างการเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
ผมเลือกโฟกัสในทางที่สอนให้คนทำธุรกิจนี้เพราะเป็นสิ่งที่ในประเทศนี้ไม่มีคนทำนะฮะเป็นการแชร์ความรู้ของผม
ครับ
นะฮะแทนที่ผมจะไปเปิดโรงแรมมีเจ้าของห้องมากขึ้นผมเลิกสอนคนให้ทำธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กมากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะผมเชื่อว่านี่คือคุณค่าที่ผมจะมอบให้กับประเทศนี้ได้
โอ้โฮ โอ้โฮอยากจะยืนปรบมือตอนนี้เลย
หล่อเลยนะฮะ
<laughs> คือแทนที่เราจะไปขยายธุรกิจของเราแล้วเราก็รวยขึ้นอีกนิดหน่อยแต่เรากลับนำความรู้ของเราเนี่ยไปทำพัฒนาประเทศอะพูดง่ายๆ
ถูกต้อง ถูกต้องแต่เราก็ทำในมุมของธุรกิจนะฮะ
ครับ ทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะอยากเรียนรู้เกี่ยวกับ Boutique Hotel มากขึ้นก็ไม่ต้องไปตามหาก็ได้นะครับว่า
อือฮึ ใช่
คุณขิงเนี่ยจัดสัมมนาอะไรที่ไหนเรามีนี่ครับหนังสือ <laughs> หนังสือนะครับคุณขิงเขียนมาแล้วทั้งหมด 4เล่ม
4 เล่มครับ 4เล่ม2เล่มแรกก็คือเปลี่ยนบ้านเก่าเป็นบูติคโฮเทลเล่ม1เล่ม2
เดี๋ยวมาดูสิ เหนือสิ่งอื่นใดคือหน้าปกสวยมากนะครับ เล่ม1เล่ม2อันนี้คือเป็น Boutique Hotel
ใช่ครับแล้วก็เล่ม3นะฮะเรื่องโฮสเทล
อา
โฮสเทลก็เป็นธุรกิจที่นักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยชอบทำกันเพราะว่ามันลงทุนไม่เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็วัยรุ่นชอบเพราะข้างล่างมันจะเป็นพื้นที่ hang out ที่ปาร์ตี้กัน
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็อยู่ในร้านแล้วนะฮะก็เล่ม 4ชื่อ
ครับ
Home Stay Homemade Stay
อื
เกี่ยวกับการทำธุรกิจโฮมสเตย์
ม คือมีครบแหละทั้ง Boutique Hotel ทั้ง โฮสเทลแล้วก็ Homemade Stay คือถ้าจะพูดวันนี้นี่ไม่หมดแน่นอนนะครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลองไปหาดูลองหาอ่านดูนะครับ
ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ ใช่หรือถ้าง่ายกว่านั้นอีกนะไม่มีตังค์ซื้อหนังสือเล่มละ 300 นะเขียนมาถามผมใน
กำลังจะพูดเลย
Facebook
มีเฟซบุ๊กนะครับ
เปลี่ยนบ้านเก่าเป็นบูติคโฮเทล
อืม
ทุกวันนะผมจะได้ข้อความนะบ้านหนูอยู่นี่นะ มีเงินแค่นี้น้อยมากเลยอยากจะเปลี่ยนเป็นบูติคโฮเทลทำอย่างไร
ครับ มาสอบถามกันได้
ใช่ฮะเขียนมาได้เลย
ชื่อเฟซบุ๊กว่า
เปลี่ยนบ้านเก่าเป็นบูติคโฮเทล
เปลี่ยนบ้านเก่าเป็น Boutique Hotel นะครับ
ใช่ครับ
มีช่องทางอื่นไหมครับผมแอบได้ยินมาแว่วๆว่ามีแอปพลิเคชันด้วยเดี๋ยวนี้ทันยุคทันสมัย
ใช่ฮะใช่ก็มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Homemade Stay นะฮะ
นี่นะครับผม
ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้
นี่
คนที่มี property ขนาดเล็กเนี่ยทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น
อาโอ้โฮวันนี้นี่ได้ทั้งแรงบันดาลใจได้ทั้งความรู้ดีๆจากคุณขิงมากมายเลยนะครับแต่น่าเสียดายที่เวลาของเรามันหมดลงแล้วถ้ายังไงก็ถ้าอยากจะศึกษาต่อนะครับนี่เลยครับช่องทางต่างๆมีอีกมากมายสำหรับคุณขิงนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยคร
ขอบพระคุณครับ
ับ ครับผมหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับผมมีแรงบันดาลใจดีๆมีความรู้ดีๆแบบนี้ในทุกสัปดาห์เลยอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องเอิร์ธครับคุณขิงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนครับผมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ให้ไกล ไป ให้ถึง